ครับ สวัสดีครับ มาอัปเดตดูลูกกบ ที่เอามาปล่อย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปรับ ตัวเล็กๆมานะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะหนึ่งเดือนแล้ว เรามาดูกันว่ามันโตขึ้นขนาดไหนแล้วนะครับ นี่นะครับ อีกหนึ่งอาทิตย์จะครบหนึ่งเดือน ครับ ลูกกบ ตอนนี้เปลี่ยนอาหาร จากเม็ดเล็กมาเป็นเม็ดกลางแล้วนะครับ เป็นขนาดกลางแล้ว ตรงนี้เขากินหมดแล้ว นะครับ แล้วก็ นี่ครับ นั่งอยู่ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็กินหมดแล้ว ครับ มีเม็ดอาหารอยู่ขอบขอบบ่อ ครับ ซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ โอ้นั่งกันเต็มเลย น่ารักเลยใช่ไหมล่ะครับ นี่ครับ อายุ เกือบจะหนึ่งเดือน อีกหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนนะครับ ผมรับมาวันที่ยี่สิบเอ็ด วันนี้ก็สิบหกแล้ว อีกห้าวันครบเดือน ครับ อีกห้าวันครบเดือน ครับ ครับ ตัวอ้วนๆเลย ตัวกบตัวใหญ่กันครับ ตัวใหญ่ก็ยังอยู่ นี่ครับ ขอลูบหัวหน่อย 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 อ่า ลูบหัว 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 เอ้ยไปไหน ไปไหน ไม่ไปแล้ว โอ้ ลงน้ำไปแล้วครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็ยังอยู่ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ